ได้
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
จนกระทั่งเหลือน้อยที่สุด
สวัสดีวันนี้วันศุกร์ค่ะทุกคนนะคะกี้อยู่ที่ไหนรู้ไหม
สูงสุดคือไม่เหลือเลย แล้วจึงไปนึกถึงคนผู้อื่นว่าเขารักตัวของเขาเหมือนเรา
ว่าคะ ที่ไหนคะเนี่ย
คือเขาเมตตาตัวของเขาเหมือนเราจริง
วัดสระเกศค่ะ นะคะ แล้วก็ตอนนี้กี้กำลังอยู่บน
เราก็จะสามารถแผ
ภูเขาทอง เห็นไหมคะข้างบนกี้เนี่ยเห็นปะ
่จิตที่เป็นเมตตาไปยังบุคคลทั้งหลายได้
ตอนแรกกี้ยังคิดในใจแล้วว่าขึ้นมาที่เนี่ยแล้วจะขึ้นมาได้หรือเปล่าวะ
เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าของเรา
ขึ้นมาได้ไหมคนเยอะไหม
ทรงแผ่เมตตาไปได้ทั่ว
แต่บริการบริหารจัดการดีนะคะเพราะว่า
เพราะว่า พระองค์ทรงมีพระเมตตาธรรม
ขึ้นทางเดียวแล้วก็ลงอีกทางหนึ่งเข้าใจที่กี้พูดไหมคือขึ้นแล้วก็ลงแบบคนละทางกันมันก็เลยไม่เกิดปัญหาในเรื่องที่คนจะมาแออัดกันในจุดที่มันเป็น
เป็นหลัก สำคัญอยู่ในพระหฤทัยของพระองค์เป็นทุนเดิมแล้ว
ด้านบนก็คือข้างบนภูเขาทอง
นี่ก็เรื่องของการแก้ไข
แต่ทีนี้ว่ากำลังจะบอกงี้ค่ะว่าด้านบนน่ะ
เมื่อเราอยากจะทำให้ตัวเสียดสีกันเราจะทำยังไง
คือกี้ก็ เกรงใจคนที่เขามาเที่ยวกันด้วยนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเราก็เลยไม่กล้าถ่ายภาพเยอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
เพื่อแก้ไขกิเลสของตัวเอง ที่จะพูด
ก็เลยไม่ใช่ไม่กล้าถ่ายภาพ
สืบต่อ นั่นก็คือเรื่อง
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ถ่ายแค่
การบวช
จุดที่เป็นพระบรมสารีริกธาตุถูกไหมคะ
วาจา
เพราะว่าคนเขาจะเข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดเวลานักท่องเที่ยวเยอะ
หรืออาจจะเรียกว่าบวชคำพูด ก็ได้
บริเวณนี้คือวัดสระเกศนะคะ หรือว่าแต่เดิมคือวัดสะแก
คำพูดนั้น ได้
หลายคนที่ศึกษาโบราณ
พูดมาแล้วว่า
ประวัติศาสตร์ รัตนโกสินทร์รู้ใช่ไหม
ในฝ่ายดีเรียกว่าวจีสุจริต
ว่าวัดสะแกคือที่ไหน
ซึ่งมีอยู่สี่อย่าง
แล้ววัดสระเกศคือที่ไหนก็คือที่เดียวกันนะคะ
ขอพูดสืบต่อไปว่า
แล้วทำไมถึงชื่อภูเขาทองทำไมถึงชื่อเดียวกันกับที่อยุธยา
นอกจาก มีคำว่าวจีสุจริตแล้ว
ไม่แปลกนะคะ เพราะว่าวัดหลาย
ยังมีคำว่าสัมมาวาจา
ๆวัดในกรุงเทพเนี่ย ชื่อเดียวกับวัดที่อยุธยาเรากี้เคยพูดเรื่องนี้ไปหลายรอบละเพราะว่าตอนที่ร.1ท่านมาสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย
ซึ่งอยู่ในองค์แห่งอริยมรรค 8 ประการ สัมมาวาจาในองค์แห่งอริยมรรคนั้น
เอาชื่อวัดของที่อยุธยามาตั้งที่นี่ตลอดนะคะจะสังเกตดูว่าอยุธยามีวัดอะไร
ท่านจัดเป็น วิรติเจตสิก
รัตนโกสินทร์ก็มีวัดเช่นนั้นเหมือนกันนะคะ
คือหมายถึงตัว
ตอนนี้อยู่ด้านบน
ความตั้งใจ
นะคะ อยู่ด้านบน
เจตนาที่จะงดเว้น
ตอนเดินขึ้นมาเนี่ยก็จะมีการตกแต่งเส้นทางนะคะ
ไม่พูด
ของทางขึ้นภูเขาทองแห่งเนี้ย
ในทางเสียหาย
สวยสดงดงาม กี้จะเห็นระฆังแบบเนี้ยเต็มตลอด
สี่ประการ
เวลาคนขึ้นมาก็จะเคาะเคาะเคาะตลอดนึกภาพออกใช่ไหมคะ
ซึ่งตรงกันข้าม กับวจีสุจริต
ทีนี้ขึ้นมาด้านบนละนะคะ ขึ้นไปด้านบนละแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะเดี๋ยวลงภาพให้ดูส่วนวิดีโอก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะเพราะว่า
ที่ส่วนมากเราทราบกันดีว่าวจีสุจริตนั้นเป็นอย่างไรและได้กล่าวไปแล้ว
กี้ไม่อยากไปรบกวนคนข้างบนเขานะคะ มันก็ต้องแบบเหมือนกับรีบเข้ารีบออกอะนะคะไม่งั้นเราไปกักเขาคนอื่นก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรกันเลยนะคะ
จะเป็น วจีสุจริตก็ตามจะเป็นสัมมาวาจาก็ตาม
ก็
ก็เป็นส่วนดี
เมื่อกี้กี้พูดไปแล้วใช่ไหม
ของการพูดทั้งสิ้น
ว่าแต่เดิมที่เนี่ยคือวัดสะแกนะคะ เรื่องราวในพระราชพงศาวดารก็คือว่าอย่างนี้ค่ะว่า
ถ้าพูดได้อย่างนั้นก็กล่าวได้ว่าเราได้บวช
ตอนที่มีการเปลี่ยนผ่าน
การพูดของเรา
ราชวงศ์เปลี่ยนผ่าน
แต่ถ้าตรงกันข้ามเป็นวจีทุจริต
รัตน กรุงธนบุรีมาที่รัตนโกสินทร์เนี่ยหลายคนรู้ใช่ไหมว่า
ชอบที่จะพูด
ตอนนั้นเนี่ยได้มีการ
โกหกมดเท็จ
ปราบดาภิเษกพระเจ้าตาก
ชอบที่จะพูด
ในขณะนั้นเนี่ยร.1ท่านก็ต้องมีพิธีการ
คำที่ไม่สุภาพเรียบร้อยเป็นคำหยาบ
บรมราชาภิเษกโดยมีการแบบอาบน้ำชำระร่างกายโดยทำที่ไหน
ชอบพูดอะไรให้เกิดความระหองระแหงเสียหายแตกแยก
ทำที่นี่นะคะก็คือวัดสะแก ทีนี้ด้วยความที่พระองค์เนี่ยมาชำระล้างร่างกายสระผมตัดผมใส่เสื้อผ้าใหม่อะไรต่างๆนานานี่กี้ใช้ศัพท์แบบธรรมดานะคะ
พูดคำที่ไม่มีสาระไม่มีประโยชน์ พูดได้ทั้งวันทั้งคืน หรือพูดวาจาที่เป็นมิจฉาวาจา
เลยกลายเป็นว่าที่นี่เลยเปลี่ยนชื่อเป็นวัดสระเกศนะคะอย่างที่บอกว่า
ก็กล่าวได้ว่าไม่ได้บวช
ในพระราชพงศาวดารมีเรื่องราวพวกนี้บอกไว้
วาจา
ไม่ได้มีการปิดบังใด
บวชแล้ว
ๆนะคะ
แต่ว่าวาจายังไม่ได้บวช
ก็ตามนั้นนะคะหลายคนบอกกี้วัดสะแก
ได้บวชแล้ว
ใช่เหรอวัดสระเกศใช่ที่เดียวกันนะคะ
ตาม
ที่เดียวกันนี่แหละประมาณนี้
หลักของการ อุปสมบทในพระพุทธศาสนา
สวยค่ะนะคะ ดีใจที่ได้มานะคะตอนแรก
แต่ว่า
จริงๆแล้วตอนแรกที่จะไปอีกที่หนึ่ง
วาจา ไม่ได้ถูกสวดยติ
นะคะ จะไปอีกที่หนึ่งแล้วพอดี
ล
มาต่อพรบรถนะคะ <laughs> ที่หมอชิด
ยติพร้อมกันไปในเวลาที่บวชนั้น
ก็เลยเอ้ยงั้นเดี๋ยววนมาตรงนี้หน่อยดีกว่าก็เลยมาที่วัดสระเกศแห่งนี้ด้วยนะคะทุกคน
พระสงฆ์ท่านสวดที่เรียกตามภาษาวินัยว่ายติ
สวยจังจริงๆอยากขึ้นไปนั่งนานๆมากเลยนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าเวลามากรุงเทพก็
จตุตกรรมวาจามีพระสงฆ์ครบ มีพระอุปัชฌาย์มีผู้สวดมี
ต้องแบ่งเวลาในการมานะคะว่าเราจะ
พระนั่งอันดับครบถ้วน
มาตรงไหนกี่นาทีกี่นาทีเพราะว่าอีกสถานที่หนึ่งที่เราจะเข้าไปเนี่ยเป็นสถานที่สำคัญ
แต่ว่า วาจาไม่ได้ถูกสวดยติไปด้วย
กี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะไปทันหรือเปล่านะคะทุกคน
ต้องมาบวชเอาเองบวชเอาทีหลัง
เนี่ยค่ะ วัดสระเกศนะคะหรือว่าภูเขาทองของเรานั่นเองนะคะ
แม้แต่การกระทำหรือพฤติกรรมทาง กายก็เหมือนกัน พฤติกรรมทางวาจาคือการพูด
ทุกคนคะตรงจุดนี้เดี๋ยวเรามองเห็นสะพานพระราม8ด้วยนะคะ
ก็ไม่ได้ถูกบวชให้ในเวลานั้นต้องมาบวชตามทีหลัง
กี้กำลังจะดูอยู่ว่าเราจะยืนตรงไหนถึงจะเห็นสะพานพระราม8อ๋อมันต้องไปยืนทางด้านนู้น
ที่จริงจะว่าบวชแล้วก็ได้เหมือนกันเพราะเวลานั้นก็พระอุปัชฌาย์ท่านก็สอนอย่างนั้นอย่างนี้
มันต้องไปยืนทางด้านนู้นนะคะทุกคน อ่ะไปค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงพระไหมคะ
แต่เอาเถอะ ก็
ข้างบนเขาจะเปิดเป็นลักษณะเหมือนเป็น
พูดแบบโวหาร
คาสเซ็ตอะค่ะเปิดตลอดเวลานะคะเป็น
ให้เห็นได้ง่ายๆว่าเรายังไม่ได้บวช
คำพูดของพระสงฆ์อะ
ให้คำพูด
กี้บอกตรงนะกี้ไม่กล้าพูดว่าเป็นคำพูดของพระสงฆ์องค์ใด
เมื่อเรารู้สึกแล้วเราก็จะต้องบวชให้ด้วย คือบวชการพูดให้ด้วย
แต่คิดว่าก็คงเป็นพระสงฆ์ที่มีความสำคัญต่อวัดแห่งนี้แหละนะคะ
โดยการพูดวจีสุจริต หรือและสัมมาวาจา
อ่ะ โอเค เย้เนี่ย
เมื่อพูดอย่างนี้ก็
เดินไปพูดไปนะคะทุกคนยังเดินไม่ถึงข้างล่างเลยนะคะทุกคน
อาจจะทำให้ เข้าใจ ยังไม่ชัดเจนก็ได้
สะพาน บันไดที่วัด
จึงจะขอพูด
ที่ภูเขาทองแห่งนี้นะคะทุกคนสังเกตไหมว่า
ขยายความออกไป เรื่อง
เขาจะทำเป็นขั้นทีๆเห็นไหมคะเป็นขั้นทีๆสมมติถ้าเกิดเราไปบางที่อ่ะสังเกตว่า
การพูด ที่เป็นมุสาวาทหรือพูดเท็จนั้น
มันจะค่อนข้างแบบห่างและสูง
เป็นเรื่องที่เห็นกันได้ง่ายๆและระหว่างที่บวชนั้น
ใช่ไหมสมมุติถ้าคนสูงอายุนี่เดินนี่กว่าจะถึงขึ้นไปข้างบนนี้โอ้โหงามไส้เลยนะคะทุกคนแต่ที่นี่เขาทำเป็นค่อนข้างบันไดค่อนข้างจะแบบ
โดยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพระบวชใหม่ ก็มักจะละได้
ไม่ slope มากแต่ในขณะเดียวกันก็
ไม่ค่อยพูด
เขาเรียกถี่ๆเนอะประมาณนี้แหละ
จะมีบ้างก็แต่เป็นส่วนน้อยมาก
ตอนแรกก็ยังคิดเลยว่าขึ้นมาจะเหนื่อยไหมวะเนี่ยอะไรเงี้ยกลายเป็นว่า
เกือบจะว่าเป็นกำไร
ชิวๆนะคะไม่เหนื่อย
เบื้องต้นทีเดียวว่า
แล้วกำลังจะลงไปแล้วนะคะ
พอบวชพับแล้ว
เห็นไหมคะเชื่อกี้ยัง
เรื่องการที่จะโกหกพกลมนั้นเป็นนั้นว่ายุติ
ระหว่างทางเนี่ยเราจะเจอในส่วนของระฆังตลอดเวลานะคะทุกคน
ไปได้ละ
นี่
บวช3 เดือนก็เกือบจะว่า สบายไปข้อหนึ่งแล้ววจีสุจริตมี4 อย่างข้อหนึ่งได้กำไรเหลือเกิน
ภูเขาทอง
ไม่ต้องไปขวนขวายอะไรมาก